สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะพามาเที่ยวที่สวนพุทราคุณชัยนะครับที่อำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยาครับแปลงนี้ปลูกพุทราพันธุ์ลูกผสมนะครับระหว่างพันธุ์สามรสกับพันธุ์นมสดครับปลูกมา7 ปีแล้วครับตัวนี้นะครับคือลูกจะโตเหมือนนมสดนะครับแต่รสชาติจะหวานกรอบอร่อยเหมือนสามรสครับผมครับรสชาติจะไม่จืดเหมือนพันธุ์นมสดนะครับตัวนี้อร่อยมากฮะ นี่ดกมากนะครับที่สำคัญคือปลูกง่ายมากครับคุณผู้ชมครับเขียวๆแบบนี้ก็หวานแล้วนะครับซึ่งพุทราพันธุ์นี้จะรสชาติหวานกรอบอร่อยนะครับไม่ฝาดนะครับรสชาติจะดีกว่าพุทราสามรสแสงทองหรือพุทราสามรสดั้งเดิมนะครับคุณผู้ชมครับที่สำคัญคือปลูกง่ายมากฮะดกมากครับ นี่ปลูก6 เดือนก็พร้อมเก็บขายแล้วนะครับ หลังจากปลูก6 เดือนลูกจะออกระยงระยางเต็มต้นแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม แปลงนี้20 ไร่ฮะพุทรา 2,000 กว่าต้นดกทุกต้นฮะ โอ้ยนี่ความดก ดกมากครับ ดกทุกต้น นะครับอยากชวนมาเที่ยวครับมาเก็บช่วยก็ได้ครับมาสวนทานฟรีนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ทางด้านล่างคลิปนะครับท่านใดสนใจอยากจะปลูกก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทุกๆท่านครับดูต้นนี้ครับ ดูต้นนี้ครับคุณผู้ชมครับ คือดกมากมายครับ นี่ ดูความดกครับเก็บวันหนึ่งก็ 800-900 โลนะครับบางวันก็เป็นตันนะครับเก็บทุกวันครับอันนี้เก็บตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาแล้วนะครับ ก็จะเก็บหมดก็เดือนประมาณช่วงต้นเดือนเมษายนปีหน้าเลยครับคุณผู้ชมครับเก็บทุกวันครับได้เงินทุกวันครับน้ำก็ไม่ต้องลดครับปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่คุณผู้ชมครับเป็นพืชประหลาดพืชหลบสายตาคนครับไม่ค่อยมีคนปลูกครับ ดีครับจะได้ขายคนเดียว นะครับท่านใดสนใจปลูกนะครับนี่โทรติดต่อหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปนะครับปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่เห็นไหมครับก็แรงๆอย่างนี้น้ำก็ไม่ต้องลดนะครับแรงแบบนี้เลยครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับความแรงครับ ท่านใดที่มีที่โคกๆที่สูงๆเอาไปปลูกเลยฮะ นี่ครับแปลงนี้เมื่อก่อนเป็นนาข้าวนะครับแต่ทำนาไม่ได้ผลผลิตครับเพราะมันแล้งนะครับหรือปีไหนได้ผลผลิตดีก็ไม่มีราคาครับก็เลยมาปลูกพุทราครับพุทราขายโลละ40 บาทตลอดกาลครับถ้าขายส่งนะครับขายปลีกก็ 50-60 ครับผมนี่ คือดกมากฮะ ดกมากเลยครับ แทบจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะฮะ ดกมากครับ ลองมาเที่ยวชมนะครับลองมาเที่ยวชมดูท่านใดสนใจอยากจะปลูกนะครับโทรหาผมได้เลยครับแปลงนี้20 ไร่พุทรา 2,000 กว่าต้นครับทุกปีที่เราเก็บเสร็จเราก็จะตัดต้นทิ้งนะครับเดี๋ยวให้ดูการตัดต้นนะครับตัดต้นทิ้งแบบนี้นะครับเพื่อให้จะแตกแขนงขึ้นมาใหม่ฮะพอตัดปุ๊บนะครับแขนงจะแตกขึ้นมาเป็น10 แขนงเลยครับแต่เราไม่ต้องเสียดายนะครับเอาไว้แค่ต้นละ2แขนงสูงสุดก็3แขนงครับหลังจากตัดต้นแล้ว6 เดือนได้เก็บอีกเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับเป็นพืชประหลาดพืชโตเร็วมากครับ เนี่ยฮะท่านใดสนใจอยากจะปลูกครับ แนะนำเลยครับพุทราพันธุ์ใหม่ครับ ซึ่งรสชาติจะหวานกรอบอร่อยจะไม่ฝาดเหมือนพันธุ์สามรสแสงทองครับ ลูกโตด้วยครับ ลูกโตตอนสุกสีเหลืองสวยมากครับผมเนี่ยครับ ทำไมถึงน่าปลูกล่ะครับ ถ้าเราปลูกมะม่วงมะพร้าวนะครับ หรือผลไม้ชนิดอื่นเราต้องรอ 4 ปี 5 ปีนะครับ 3 ปีอย่างต่ำครับคุณผู้ชมครับ แต่ปลูกพุทราครับ 6 เดือนเดือนที่ 7 เก็บขายเลยครับคุณผู้ชมนี่ดกทุกต้น เดี๋ยวพาไปดูด้านนี้ เนี่ยครับน้ำก็ไม่ต้องลดครับ ดินก็แตกๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ เดือนที่ 7 พร้อมเก็บขายเลยครับ ดูความดกฮะ แบบนี้เลยครับ เก็บขายอย่างเดียวครับ ปุ๋ยเปยไม่ต้องใส่ครับ ไม่ต้องสนใจ แต่ถ้าใส่ก็จะงามกว่านี้นะครับ แต่ผมขายอย่างเดียวครับ เก็บขายอย่างเดียวครับ ดูครับ ดูความดกฮะ คือดกมากนะฮะ เนี่ยครับ ดกมากครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ แปลงนี้ 20 ไร่นะฮะ พุทรา 2,000 กว่าต้น นะครับ ดูกิ่งนี้ครับคุณผู้ชม <laughs> นะครับ ความดก นะครับ ดกจริงๆนะครับเนี่ยต้นก็จะเตี้ยๆแบบนี้ฮะ ต้นก็จะเตี้ยๆแบบนี้นะครับ แต่ดกฮะ และที่สำคัญขายดีด้วยนะครับ เดี๋ยวให้พาดูฝั่งนี้เนี่ยครับบรรยากาศที่สวนน้ำไม่เคยลดครับ นะครับ นะฮะ ดกจริงๆนะครับ ดูต้นนี้ยิ่งดก นะครับ หวานกรอบอร่อยมากครับ คุณผู้ชมสนใจอยากจะปลูกโทรติดต่อหาผมได้นะครับ เดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้ ครับผม ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทุกๆท่านครับ นี่ครับ ลูกจะสวยงามแบบนี้เลยครับ สีเหลืองสวยงาม นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาอัปเดตวิดีโอให้ชมก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปดู พนักงานเก็บพุทราก่อนนะฮะ เพราะว่าออเดอร์เยอะมากขายดีมากครับผมมาเที่ยวนะครับ ขอบคุณครับ